อยากขับสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวใหม่ ที่ไหนมีผ่อน เจ็ดพัน บ้าง นะออกไม่ป้ายแดงนะดาวแสนสองแสนก็ยังผ่อนหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่เกียร์ออโต้ยกสูงมือสองฟรีดาวดาวเป็นแสนก็ยังผ่อนหมื่นเอ็ดหมื่นสอง นะมีที่ไหนกระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูตัวสูงผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ตลอดสัญญา ผมจะหาให้พี่จากที่ไหนครับ ถ้าไม่ใช่ คันนี้
อืม
กระบะสี่ประตู เอ็ม จี เกียร์ออโต้ยกสูงออกใหม่ป้ายแดงเกือบ เก้าแสน วันนี้ลดราคาเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ
อืม
ลดราคาจากป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกใหม่เกือบ เก้าแสน ไอเสมขายเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่น บาทเอาไม่เอา
เอา
เอาไม่เอา
เอา
แล้วผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ตลอดสัญญาสี่ประตูออโต้นะปีแรกเอาไปผ่อนแค่เดือนละ ห้าพัน ไม่ต้องจ่ายเงินแสนอยากขับเกียร์ออโต้บ่ต้องจ่ายเงินแสน สองแสน สามแสนยังผ่อนหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าแบบแบรนด์ทั่วไป แต่วันนี้คือรถบริษัทรถเช่าซึ่งบริษัทรถเช่าไปไม่ไหวไอเสมได้เหมามาสามสิบคันล็อตนี้มีสามสิบคันใกล้จะหมดแล้ว ขายเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ขาย
อันนี้เพิ่งเติมมา ไม่เติมไม่ได้เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องเรื่องรถ เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าไม่ได้ไอ้ตัวนี้คุณไม่ได้ราคานี้นะครับ
อ๋อได้ตัวนี้
ผมบอกไว้ก่อนใช่
โอ
ไอ้ได้ตัวนี้มาใจมันก็ต้องใหญ่ขึ้น
้
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ แล้วผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ลืมให้ดูเลขไมล์เท่าไหร่
สี่หมื่น
เลขไมล์คันนี้ สี่หมื่น โลกระบะเกียร์ออโต้ ออกใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้ เอ็ม จี นะ
ครับ
ไม่มีเงินวางถึง สองแสน ไม่ได้ออกมานะจ๊ะ
ไม่ได้ออกจ้ะ
และยังผ่อนหมื่นกว่านะจ๊ะ
ครับ
แต่คันนี้
ต้องรอแป๊บนึง
เลขไมล์มันขึ้นช้าอ่ะ สี่หมื่นสามพัน โล สี่หมื่นสามพัน โลเกียร์ออโต้
ไปละ
โอ้โห กูซื้อไปกูขายทิ้งกูยังไม่ขาดทุนเลยอ่ะเอาจริง
ไม่ขาดทุนเลย
แล้วแบบโอ้โหไปไร่ก็ได้เข้าสวนก็ได้ไปนาก็ได้ไปตีกะหรี่ก็ได้
นั่น เลี้ยงปูได้ไหม
เออเลี้ยงปูเลี้ยงหอยเลี้ยงเสือ
เลี้ยงเสือ เลี้ยง
ออกน้ำเต้าปูปลา เดี๋ยวช่องก็บินอีก ออกกุ้งอีก อ้าว ฟังดีๆไปที่ไหนไม่จบ
ครับ
มาที่ไอ้
ไม่จบเหมือนกัน
ไม่จบเหมือนกัน <laughs> ปัดโธ่จะจะคุยทำไม
จะมาทำไมวะเนี่ยกู
เกียร์ออโต้แล้วสวยนะรถให้ดูก่อน
อ๋อ
นะมี เอฟ ซี บอกว่าไอ้เสมครับ ถ้าเจ้าไม่ได้ทำอาชีพขายรถ
ครับ
ผมว่า ถ้าเจ้าไปเล่นตลก หม่ำเท่งโหน่งอาจจะไม่ได้เกิด <laughs> มีคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก มัมแท่งโหนงอาจจะไม่ได้เกิดก็ได้
อย่าไปพาดพิงแล้วหลาย
<laughs> อ้าวนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นี่คือราคาขาย ไม่ใช่ราคาคุย
ราคาแจกล่ะ
ไม่ใช่ราคาโม้ ออกใหม่ป้ายแดงเกือบ เก้าแสน นะถามว่าทำไมถึงกล้าขายราคานี้ เพราะว่าไอ้มีสามสิบคันครับพี่น้อง ถ้ามึงจะขายห้าแสนหกแสนหนึ่งรถกูมี เอ็ม จี อยู่สามสิบคัน อ่าสองปีกูจะขายหมดไหม <laughs> ใช่ไหมก็ต้องเอาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันราคาพ่อค้า
อา
ราคาเอาไปทำกินแล้ว ไม่ขายพ่อค้าด้วยราคานี้ ถ้าเป็นพ่อค้ามาไม่ขายด้วย
อืมๆไม่ขายๆครับ
จะให้ลูกค้าไปทำมาหากินเท่านั้น นะพ่อค้ามาขอตัดเพียบเลย บอกไอ้เสียม ขายเสียงเส้นอ่ะขอขอตัดไปขายได้ไม่เอาอ่ะจะขายให้ลูกค้าเพราะว่า
อืม อา
ถามว่าไอ้ได้มาล็อตนี้ก็ถือว่าฟุกนะ ถือว่าฟุก ลูกค้า อ่า ถือว่าฟุกด้วย นะ ไม่ฟุกหรอกเพราะว่ามันต้องซื้อสามสิบคันไง
อาเขาบังคับซื้อ
ใช่ ใช่ <laughs> ถ้าขายบริษัทเป็นรถบริษัทนำเช่าของ เอ็ม จี เป็นอ่าบริษัทนำเช่าเที่ยวพวกฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่น
สวิงกิ้ง
สวิงกิ้งเออ <laughs> คือพอติดโควิดปุ๊บแล้วก็ธุรกิจล้มละลาย
สวีเดน
ไม่มีใครมาเที่ยวแล้วก็ธุรกิจไปไม่รอด
ญี่ปุ่นมาไหม?
อืม เอา <laughs> รถนำเที่ยว
ช่วงนี้กระแสจีนดีนะ
นำเที่ยวก็ไปไม่รอด นะแต่พอ อ่า พอไปไม่รอดปุ๊บเขาก็ต้องขายทอดตลาดครับนะขายยังไงรถคันนี้มันยังไม่ได้เข้าประมูลนะทางไอ้เสมไปเหมาซื้อมาก่อน นะเพราะว่า ไปขอซื้อเขาคันเดียวเขาไม่ขาย
อืม
ขอซื้อเขาห้าคันเขาไม่ขาย ถ้าจะซื้อเขาต้องซื้อทั้งบริษัทเลยสามสิบคัน นะซึ่งก็ช่วยได้ช่วยเหลือเข้ามา ถามว่ากับราคานี้ได้มาเราก็แบ่งปันให้ลูกค้าไปทำมาหากิน บางคนเขาไม่ได้เน้นแบรนด์เน้น ยี่ห้อเขาเน้นแค่รถปีใหม่ไม่น้อยแล้วใช้งานได้จริง แล้วผ่อนแค่เดือนละเจ็ดพันนะเป็นคุณเอาไม่เอา
เอาครับ
เออเป็นผมผมยังซื้อให้พ่อผมคันหนึ่งแล้ว
อืม
นี่เรามีเมียอีกสามคนซื้อให้เมียอีกคนละคนละคันนะเนี่ย เออ
โอ้ นี่มันแจ๋วอีหลีว่ะ
เอาดูเครื่องก่อนเอาเดี๋ยวหาว่าคุย น็อตไม่ขยับสักตัวเนี่ยเอา อ่าน็อตไม่ขยับสักตัวผู้หญิงน่าใช้ไหม
น่าใช้ครับ
เกียร์ออโต้ น็อตไม่ขยับสักตัวเล็กเล็กไม่สี่หมื่นโล เขาเรียกว่า ได้มา ด้วยความลำบาก คือได้ด้วยความลำบากคือเจ้าของธุรกิจเขาลำบากเขาไปไม่รอด <laughs>
เออ ก็เลยเป็นลำบาก
เออก็เลยได้รถรุ่นนี้มา ด้วยความลำบาก
ของเจ้าของเดิม
เจ้าของเดิมเขาไปไม่ไหวเออ เออไอเสมครับเจ้าที่ช่องขายรถเกษมรถซิ่งใช่ไหมครับ
อืม อืม
ติดต่อเถ้าแก่มาซื้อรถ เอ็ม จี ให้หน่อย
อืม
ผมมีอยู่สามสิบคัน
อืม
พอดีธุรธุรกิจไปไม่รอดแล้ว
ไม่รอด
ขอให้ช่วยหน่อย นะราคามาคุยกันถ้าเหมาสามสิบคันเดี๋ยวจะ จัด
ลดให้
จะลดให้เป็นพิเศษดีกว่าเอาไปขายประมูลที่มันขายได้ทีละคันสองคัน นะประมูลก็ขายยากนะไอเสมพอจะมีฐานลูกค้าและ เอฟ ซี มากๆ ผมว่าพี่เอาไปขายแล้วก็ไม่ต้องขายเอาอะไรเยอะ ขายให้พี่น้องแบ่งปันให้พี่น้องเอาไปทำกินนะแค่นี้บางทีเราไม่ได้ต้องการอะไรได้มากมาย ขอแค่คนเราอ่ะช่วยกันคนจนๆน่ะช่วยไปช่วยกันให้ทำมาหากิน ช่วยกันให้ไปต่อมือต่อตีนได้อ่ะเนี่ยนี่คือบุญที่สำคัญที่สุดบุญคือได้บุญเยอะที่สุดครับพี่น้องบางทีกำไรหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นนะขอแค่ไม่ขาดทุน แล้วแบ่งปันให้พี่น้องเอาไปทำกินได้ ก็พี่น้องลองเปรียบเทียบกันดูเอาแล้วกันนะหาที่ไหนเกียร์ออโต้โฉมใหม่ ผ่อนแค่เดือนละเจ็ดพันออกใหม่ป้ายแดงหรือมือสองรุ่นอะไรก็ช่าง แม่งต้องผ่อนหมื่นกว่าหมดอะและที่สำคัญต้องดาวน์เป็นแสน แล้วเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ด้วย ไม่อยากพูดเยอะ
อืมขขนาดไม่พูดเยอะนะเนี่ย
นะนี่ ไม่พูดเยอะนะ <laughs> ถ้าพูดเยอะนะนะ
ถ้าพูดเยอะล่ะ
<laughs> น่าจะไม่ใช่แบบนี้ <laughs> โอ้ยเรียนไลน์ <laughs> อ้าว วิธีการจองครับ แอดไลน์เอาที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel ล็อตนี้มี สามสิบ คัน น่าจะเหลืออยู่ประมาณสิบ คันสุดท้ายแล้วเนี่ยนะพี่น้องนะใครที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามา เพราะว่าถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าพี่ไม่มีของแล้ว เพราะว่าไปบริษัทอ่ารถเช่าไอ้เลยได้มาถูกก็เลยลดราคาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ห้าสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ออกใหม่เกือบเก้าแสนสี่ขายเหลือสี่แสนเหลือกี่เปอร์ลดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์นู่น เอาแค่นั่นเดี๋ยวเขาเล่นเวอร์บอกว่าเล่นเวอร์ไปเอาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ อ้าว ฟรีดาวน์งวด เจ็ดพัน บาท ตลอดสัญญา สี่ประตูออโต้ ตัวสูงครับพี่น้อง แก้ว